สวัสดีครับเพื่อนๆชาวท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับและเพื่อนที่รักการทำสวนนะครับ วันนี้ช่องของเราจะมีการนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของอ้อยนะครับ ชวนเพื่อนๆมาเช็คความหวานของอ้อยกันนะครับ ว่าอ้อยในฤดูฝน ที่ผ่านมานั้นเราเคยวัดความหวานได้แค่สิบห้าบริกนะครับ ตอนนี้เข้าสู่ฤดูหนาวแล้วนะครับประมาณกลางเดือนเอ่อช่วงต้นๆเดือนพฤศจิกายนช่วงนี้ฝนทิ้งช่วงไปประมาณสักสิบวันซึ่งผมไม่ได้ให้น้ำเลยนะครับอ้อยชุดนี้ นะครับก็เป็นอ้อยประมาณ สิบสี่เดือนแล้วครับ ก็จะมาเช็คความหวานกันดูนะครับว่าความหวานเขาจะเพิ่มขึ้นไหมจากช่วงฤดูฝนนะครับ แล้วก็ถือโอกาสแถมให้กับเพื่อนๆไปเลยนะครับ ว่าอ้อยแดงหรืออ้อยแต่งงานเนี่ยนะครับ อ้อยแดงพันธุ์พื้นเมืองเนี่ย เอ่อว่าเขาจะมีความหวานสักเท่าไรรสชาติจะเป็นอย่างไรนะครับความหวานจะใกล้เคียงกับอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบไหมนะครับ เดี๋ยวเรามาเทสไปพร้อมๆกันเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะเอาอ้อยแดงอ่าเข้าเครื่องปั่นน้ำคั้นน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูสีน้ำกันด้วยนะครับ สักรอบหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูสีน้ำอ้อยกันนะครับ อ้อยแดงนี้เราจะใช้แก้วที่มีเครื่องหมายกาชาดเนี่ยนะครับเป็นตัว รองนะครับ สีจะเป็นอย่างไร สีจะไม่เหมือนอ้อยสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเพื่อนๆ สีจะออก เอ่อน้ำตาลอ่อนๆนะครับ เดี๋ยวมาเทสความหวานกันดูครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับเดี๋ยวใช้เครื่องวัดความหวานกันเลยนะครับว่า ความหวานจะอยู่สักเท่าไหร่นะครับ ก็ไม่เคยทำมาก่อนเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันเลย โอ้หวานเยอะเหมือนกันนะครับเพื่อนๆขึ้นไปประมาณสิบ สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดบริกเลยครับเพื่อนๆอ้อยแดงแต่งงานนี่นะครับ ตอนนี้ความหวานอยู่ที่สิบแปดบริกเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูอ้อยสุพรรณห้าสิบกันอีกสักครั้งหนึ่งนะครับว่าช่วงฤดูหนาวจะเป็นอย่างไรความหวานจะเปลี่ยนแปลงขนาดไหนนะครับ อันนี้เป็นสุพรรณบุรีห้าสิบนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูสีน้ำอ้อยกับความหวานกันนะครับ มาดูสีกันเลยครับ เขียวอ่อนเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวมาเทสความหวานกันเลยนะครับ เห็นไหมครับสีแตกต่างกันเยอะเลย ให้ดูเลยนะครับ สองแบบนี้นะครับ ตรวจดูสิครับความหวานเท่าไหร่เอ่ย อันนี้ความหวานตอนนี้อยู่ที่สิบ สิบเจ็ดบริกครับสิบเจ็ดบริก ก็ถือว่าหวานขึ้นจากช่วงฤดูฝนนะครับ เราเข้าสู่ฤดูหนาวนี่เกือบเกือบสิบแปดบริกเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เพื่อนๆครับก็เป็นที่ชัดเจนแล้วนะครับว่าอ้อยในฤดูหนาวนะครับความหวานก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ยิ่งในช่วงเราต้องงดน้ำเลยนะครับนี่งดน้ำประมาณสิบวันนะครับซึ่งไม่มีฝนตกเลย ความหวานจากสิบห้าบิกกว่าๆก็ขึ้นมาอยู่ที่ประมาณสิบแปดบริกนะครับ อ้อยสุพรรณห้าสิบนี่ก็ขึ้นมาเกือบสิบแปดบริกนะครับส่วนอ้อยอ้อยแดงงานแต่งนี้นะครับอ้อยพื้นเมืองเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณสิบแปดบริกเลยนะครับ ส่วนสีน้ำอ้อยก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับว่าสีแตกต่างกันนะฮะ อ้อยสุพรรณห้าสิบก็จะเป็นสี เขียวอมเหลืองสวยงามเชียวครับ นะครับ ส่วนอ้อยแดงก็น้ำจะออก เข้มเข้มสีน้ำตาลแดงนะครับ ก็อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับ ก็เป็นการพิสูจน์ให้เพื่อนๆได้ดูนะครับเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆจากช่องท้ายสวนม่วนเกษตรนะครับรู้มาบอกหมดนะครับต้องขอบพระคุณมากครับเพื่อนๆที่ติดตามกด ไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ